สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนที่อยู่รัฐกลันตันประเทศมาเลเซียที่น่ารักเช่นกันค่ะ รวมทั้งสวัสดีนักเรียนที่อยู่ในห้องส่ง บ่ายนี้ก็ยังเป็นนักเรียนห้องอะไรคะ ห้องสองจอมซนหรือเปล่า ห้องสองจอมจอมซนไหม
จอมซนกับ
จอมซนจอมคุยหรือเปล่า
จอมซนกับจอมดื้อค่ะ
จอมดื้อด้วยอ่าผู้หมายบอกจอมดื้อจอมอะไรอีก จอมซนจอมดื้อ
จอมคุยค่ะ
จอมเล่น
จอมคุย
จอมคุย จอมขี้เกียจ ใช่ป่ะ จอมแสดงว่าเป็นไง ที่หนึ่งเลยป่ะ อืม ที่หนึ่งทั้งทั่วประเทศเลยเหรอ คิดว่าใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ น่าจะมีเพื่อนปลายทางที่เป็นจอมมากกว่าเราเหรอ ใช่ไหม เอ๊ะโรงเรียนไหนนะครูปลายทางบอกว่าไม่มีค่ะ คุณครูมิ้งขา มีแต่นักเรียนครูมิ้งล่ะค่ะ ถ้าจอมดื้อเนี่ย เพราะที่อื่นไม่มีอ่าจอมดื้อของวังไกลกังวลปสามก็ต้องยกให้ห้องนี้ใช่ปะ ใช่ไหม ไม่พูดอ่าไม่รู้ไม่ทราบ โกรธเหรอที่บอกว่าจอมดื้อ
เปล่าค่ะ
ไม่โกรธค่ะ แต่ไม่ได้สนใจครูค่ะ
สนใจค่ะ
เห็นไหมขณะนี้ยังก้มก้มเงยเงยอะไรก็ไม่รู้ เออ เห็นไหมคะ พร้อมหรือยังที่จะเรียน ไม่เชื่อ ปากบอกว่าพร้อมแล้ว แต่พฤติกรรมยังเป็นยังไงอยู่ หันซ้ายหันขวายังไม่มองหน้าคุณครูก็มี เห็นไหมคะ ถ้าแบบนี้ถือว่าไม่พร้อม เพราะถ้านักเรียนจะเป็นผู้ฟัง นักเรียนต้องมองผู้ เออตอนนี้ใครเป็นคนพูดคะ ครูมิ้งนะคะ ครูมิ้งพูดคนเดียว คนอื่นไม่ต้องพูด คนอื่นเป็นผู้ฟัง นักเรียนที่อยู่ปลายทางก็เช่นกัน ตอนนี้ครูมิ้งเป็นคนพูด นักเรียนก็ต้องฟัง สรุปว่า พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว ท้ายห้องก็ยังเขียนอะไรไม่รู้ น้องเอกก็ยังเล่นกล่องดินสอ หน้าห้องก็ยังก้มหน้าอยู่ เห็นไหม ถ้าพร้อมแล้วต้องนั่งตัวตรง นั่งตรง แล้วมองหน้าคุณครู หรือหน้าครูไม่สวยแล้วเหรอ ถึงไม่อยากมอง
สวย
สวยเปล่าน้องเอก น่าเห็นไหม เขาพยักหน้าทั้งๆที่เขาก้มหน้าอยู่อะน้องเอกหน้าครูมิ้งสวยเปล่าคะ สวยไหม แล้วทำอะไรอยู่คะ อ่ะน้องเอกทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรลูก คะ ทำอะไรลูก อะไรอะคะ อันนี้อะไรอ่ะไอเนี่ยกล่องดินสอทำไมคะ คุยกับกล่องดินสอเลยลูก ทำยังไงคะ ไอเนี่ย อ่าไอเนี่ยรู้ไหม รู้ป่ะ เอาไม่รู้พูดให้รู้เรื่องอ่ะน้องเอกกำลังทำอะไรลูกบอกครูมิ้งก่อน น้องเอกครับน้องเอกกำลัง ปิดกล่องดินสอจริงเหรอ ปิดแล้วทำยังไงต่อ อ่าแล้วไงต่อคะ อ๋อ อ๋อ ปิดกล่องดินสอแล้วก็เก็บแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็จะทำไมต่อ เอาขึ้นมาอีก <laughs> นะคะอ้าวตกลงยังก้มอยู่อีกคุยกับมันอยู่เหรอ พี่เอกครับ เอาดินสอต่อเห็นไหมเก็บกล่องดินสอแล้วก็เอาดินสอต่อนะคะแสดงว่ายังไม่พร้อมใช่ไหมอ้าวพร้อมหรือไม่พร้อมไม่รู้ทุกคนยืนขึ้นดีกว่าอ่าเรามายื่นแขนกันหน่อยยื่นแขนกันหน่อยให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยอ่ะยื่นแขนออกไป ยื่นแขนทั้งสองออกไปเคยร้องปะ อ้าวจริงอ่ะเอายื่นแขนออกไปตรงๆอันนั้นไม่ใช่ไหนยื่นแขนทำยังไงตายแล้วบิดขี้เกียจหาวกันวอดวอดเลยยื่นแขนยื่นคำว่ายื่น ดูนพดลสิอ้าปากจะกินหัวนายแตงอ่อนละ ยื่นก็คือยื่นไหนยื่น อ่าต้องยื่นไปข้างหน้า แต่ถ้าครูมิ้งบอกว่ากางแขนทำยังไงกางแขนเออสารัตเข้าใจไหมคะอ่าเมื่อสักครู่ครูบอกว่ายื่นแขนสารัตก็ทำแบบนี้เราเรียกว่าอะไรกางแขนชูแขน อ่าอันนี้เรียกว่าชูอ้าวยื่น ยื่นไปข้างหน้ายื่นไปข้างหลัง อ่าอันนี้ส่งแขนไปข้างหลังไม่ใช่ยื่นนะคะอ้าวยื่นไปข้างหน้า ชู กางยื่น เอาชู กาง ยื่น อ่า ส่ง ส่ง ยื่น กาง ชู ยื่น กางชู อ่ะเดี๋ยวดูผู้หญิงดูผู้หญิงอ่ามาที่ผู้หญิงก่อนอ่ะผู้ชายคอยดูอ่ะอย่างนี้ดีกว่าสองฝั่งขวาดูผู้หญิงสิยื่น นั่นเห็นไหมเห็นนะเห็นไหมอ่ะยื่น กาง ชู ส่ง ยื่น ชูแปว <laughs> กางส่ง ยื่น แปว ชู กลางส่ง ส่ง อืมถูกใจยื่น ยื่นแล้วทำไมต้องหันไปดูเพื่อนเนี่ยดูที่ใจตัวเองสิบอกใจตัวเองให้สมาธิอยู่ที่ใจอ่าอยู่ที่สมาธิของเราหันไปดูเพื่อนเราก็ทำผิดเอามายื่น ชู กลาง ยื่น ชูกลาง นั่นยื่น ชู กลางยื่นยื่นชู กลางกลาง ชู ยื่น ส่ง อ่าผู้ชายบ้างอ่าผู้ชายยืน ผู้ชายยื่น ชู ดูนะถ้าใครช้าแสดงว่าเป็นไง สมองสั่งการช้าต้องไปพบแพทย์ให้ฉีดยายาเร่ง เร่งคลอดใช่ป่ะไม่ใช่เร่งสมองหน่อยอ่ะยื่น ก้าง ชุดนักเรียนประเทศไหนเนี่ยที่ไปเหน็บอยู่ที่เอวอย่างนั้น <laughs> ก้าง ยื่น เอาเอา ชู ก้างส่ง แป๋ว <laughs> ก้าง กางยื่น เร็วๆสิ ให้ทันเวลาให้ทันเวลาก้าง โอ้ยไม่ได้ฟังเลยเห็นไหมช้าแบบนี้สมองไม่ได้เรื่องหรอกชู ก้าง ยื่น ส่ง ยื่น กาง ชู ยื่น อ่ะยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเอวไว้สายเอวแรงแรงฟังรู้เรื่องปะเนี่ย อ้าวยื่นแขนเอายื่นแขนทำซิยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเอวไว้ สายเอวแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเอวไว้สายเอวแรงแรงแล้วหมุนออกไปรอบตัวหมุนชูมือชูมือ เหมือนเรารำอ่ะหมุนมือด้วย แล้วหมุนออกไปรอบตัวหมุนกลับแล้วหมุนออกไปรอบตัว จับเอวไว้ใส่เอวแรงๆจับเอวไว้ใส่เอวแรงๆจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงๆจับหัวไว้ใส่หัวแรงๆอ่ะยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเอวไว้ใส่เอวแรงๆยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเอวไว้เดี๋ยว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 ดูนพดลเต้นก่อน โอ้โห อ่ะนพดลนพดลมานี่ show off show off อ่ะก็เดินหลบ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 พี่จะโชว์สามสี่นพดลยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเอวไว้ใส่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตะกี้นายไม่ได้เต้นแบบนี้ ตะกี้เต้นแบบทะลึ่ง เดี๋ยวจะเตะกระเด็นลงนอกห้องเลยเอามาไหนทำดูซิเหมือนตอนแรกยืนแค่นั่งซองออกไปจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงจริงเหรอทำแบบนี้จริงเหรอจริงนะอ่ะเดี๋ยวไปย้อนดูภาพใหม่ดีไหมอ้าวทุกคนยืนขึ้นยืนแค่นั่งซองออกไปจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงทำดีๆออกไปจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วหมุนออกไปรอบตัวแล้วหมุนออกไปรอบตัวจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงอ้าวยืนแค่นั่งซองออกไปจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรงยืนแค่นั่งซองออกไปจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรงแล้วหมุนออกไปรอบตัวแล้วหมุนออกไปรอบตัวจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรงจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรงอ้าวยืนแค่นั่งซองออกไปจับหัวไว้ใส่หัวแรงแรงยืนแค่นั่งซองออกไปจับหัวไว้ใส่หัวแรงแรงแล้วหมุนออกไปรอบตัวแล้วหมุนออกไปรอบตัวจับหัวไว้ใส่ไหล่แรงแรง <laughs> อ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้โหอยากให้โชว์เยอะเลย ณัฐวุฒินายทำอะไร ใครอยากดูณัฐวุฒิโชว์บ้างอ่า อ่าออกมาเดี๋ยวให้แข่งกับพี่เบียร์อ่า น้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอกบอกว่าพี่เบียร์ไม่ต้องเอกเองมาสองคนเลยอามาณัฐวุฒิ อ่าอ่า ดูชุดดูชุดอีก นักเรียนปลายทางเป็นอย่างนี้ไหม คะอ้าวมีอีกคนนึงบอกว่าครูครับผมไม่ยอมผมก็จะแข่งด้วยมาเลยเขาชื่ออะไรนะอะไรแล้วนะอ่า แต่ละคนเสื้อผ้าเนี่ยดูสิเนี่ย มิน่าละสิกระทรวงศึกษาธิการจึงจะออกกฎว่านักเรียนไม่ต้องแต่งเครื่องแบบมาโรงเรียนเพราะว่าอะไรเนี่ยหลุดลุ่ยกันไปหมดเลยนี่ถูกไหมเนี่ยแบบนี้ถูกไหมคะเนี่ย อันนี้ชุดลูกเสือลูกลูกเขือเนี่ยเออ อ่ะไม่เป็นไรนะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยอย่าไปดูการแต่งกายนะคะปิดตาซะสมมุติว่าเขาเปลือยกายอ้าว <laughs> อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมยืนแขนทั้งสองออกไปจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงยืนแขนทั้งสองออกไปจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรง แล้วหมุนออกไปรอบตัวแล้วหมุนออกไปรอบตัวจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงยืนแขนทั้งสองออกไปจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงยืนแขนทั้งสองออกไปจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วหมุนออกไปรอบตัวแล้วหมุนออกไปรอบตัวจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงจับเอวไว้ใส่เอวแรงแรงยืนแขนทั้งสองออกไปจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรงยืนแขนทั้งสองออกไปจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรงแล้วหมุนออกไป จับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรงจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรงโอ้โห โอเคไหม เลิกสอนวันนี้ ผ่านไหมโอ้ เป็นไรตลกไหม โอ้ เป็นอะไรยึกยักหนอนอยู่ข้างในเหรอ เอออ่ะปรบมือให้ตัวตลกหน่อยแล้วจะส่งไปอยู่กับน้าโย่งอ่ะไปอยู่กับตาโย่ง เอกอยากอยากโชว์อีกเหรอเอก อ่ะพอแล้วเอกบอกว่าพอแล้วครับคุณครูรู้สึกเหนื่อยอ่ะวันนี้ วันนี้ว่าจะให้เขียนว่าอีกแล้วเขียนไม่เขียนดี อ่าฝึกคิดหลากหลายหรือเปล่า ไม่เหรอฝึกคิดหลากหลายไหม กับเรื่องการ